สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับป๋า สวัสดีครับ <laughs> ติดไหมเนี่ย ติดลมไหมเนี่ย
มีเมื่อกี้ครับ
โอ้เมื่อกี้ติด หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้หมดแล้ว โอ้ฟางมีน้อยนะครับช่วงนี้ ติดลมแน่เลยเมื่อกี้นี่ติดลมตรงนั้น <laughs> มาไม่ทันนะครับ มากันสองคัน โอ้รอ ยังใหญ่อะท่านผู้ชม เลย โอ้โห สุดยอดสบายสบายนะครับ ไปคันหนึ่ง เอาล่ะ <laughs> โอเค ได้ดูนิดเดียวนะครับ โอ้ แหมกะว่าจะดูตอนติดลมสักหน่อย ไป ขอดูนิดเดียวนะครับผม นี่มาแล้ว ก่อนละแถวบ้าน แถวบ้านห้าสิบนะครับ แต่ว่าอันนี้เถ้าแก่สั่งลงไปใต้นะ ไปก็ประมาณแปดสิบบาทเลยนะครับ โอ้ถือว่า ราคาแพงมาก แปดสิบบาทเลยอ่ะ อ่ะโอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ